พี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นเทียง เก่าของเขาเนาะอยู่ที่กลางป่าโอ้ เขาป่ามาหลายปีแล้วนี่นะ เป็นเทียงห้างพี่น้องเอ้ย ตะกี้เขาก็เฮ็ดสวนเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่นี่แหละพี่น้องใหญ่เขาก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นได้
เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มปวม
คือว่าเป็นนั่นเนาะ
ตัว
เอากราบทักทายสบายดีหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวปืบคนหากินคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่พักผ่อนไปหลายมื้อดินสงกรานต์แน่แล้วก็งานดองแน่พี่น้องคาเวียกไปเรื่อยๆมื้อนี้เราก็ได้เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ก็พิเศษพิเศษพี่น้องเอ้ยมากับนายพรานใหญ่3คนมื้อนี้ ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิมาหรือบ่พิเศษพิเศษพี่น้องนายพรานสีพี่น้อง
เอาสวัสดี
นายพรานที่รอพี่น้องเอ้ยในเขตชายแดน <laughs>
บ่ได้
ได้มื้อนี้ นายพรานสี
อ่ะ
ขอบเมียเลยตีมามื้อนี้นะ
โอ้ยขอบเรียบร้อยแล้ว
อนุญาตเนาะ
แม่นอนุญาตแล้ว
โอ้มากับนายพรานสีมื้อนี้พี่น้อง
นี่
เพิ่งเพิ่นพี่น้อง
สบายดีคือเก้าอยู่ดีไม่แห้งทุกคน
มานำเพิ่นมื้อนี้อาศัย
เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก้าแหละ
แม่นอาศัย
นี่ได้ไปก็ มีแล้วหาจะเจอต้องได้ไป
เคยไปเลย
นายพรานใหญ่ใจดีพี่น้องนายพรานเติ้งพี่น้อง
เอา สบายดีตอนเช้าๆเด้อจะได้มาต้นนะมาต้นมาทะแดงอ่ะ
ขี้ตัว
กี่ตัวอีกแล้วอันไปเฮ็ดแบบสิเฮ็ดที่ช่วยหั่น ตายตายตายเนี่ย
มื้อนี้ก็เพิ่งนายพรานใหญ่เพิ่นพี่น้องนายพรานเติ้งเพิ่นก็ไปเบิ่งนำกันว่าสิ
บ่ได้บ่ได้ พวกขี้ตัวนี่ลงมาแล้วก็สิผูกแขนให้แล้วก็ตั้งเฮือนไกลกันพวกขี้ตัว
มาน
เฮ็ดอันนี้ได้ลงมานี่เสียแหละ
<laughs>
ลงมาประทานเพิ่นเนาะบ่ต้น
ไปกันไป
บ่ต้น บ่ไสแดง
เออ
นายพรานฮัดพี่น้อง
สบายดีโดนแล้วบ่ได้เข้าป่านำทีมงานในพานเพิ่น
บ่าวปืบก็เป็นครั้งแรก
ไปแปลเข้าปีใหม่
บ่าวปืบก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ากับนายพรานฮัดพี่น้อง
ประมาณนี้
เนาะ
ไปเบิ่งมันสิมาบ่มาแล้วก็
เบิ่งนำกันเนาะ
แม่หลายที่ทึกกันก็มาได้เหรอ
เอาไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เราก็เดินทาง
ได้ไร
มาฮอดจุดพัก แหล่งที่ 2พี่น้อง
เอาวางเด้อ มาเอาน้ำกันไหมเนี่ย
โอ้การเดินทางก็ยุ่งยากพอสมควรพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สินั่งกินข้าวเช้าก่อนจักบาท
มา
นี่ครบอะไรเด้อ
นะครับพระหัตถ์เนี่ย
ลองดู นี่ ทานก้อยเจียวยานี่ก็ได้ทั้งครบอ่ะเนาะ
ได้หลบเลยเอ้า เดี๋ยวชุบเป็นชุกเลยนี่กะ ในพานเตอร์ว่าไปเด้อไปเด้อหีบคีบเอาเลยแต่เตาไผ่
ประหัดบ่
เอาพี่น้องวันนี้เราก็สิปั่น
ประหัดด้วย
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย คนละปั่นสองปั่นเพราะว่าการเดินทางยังยาวไกลพี่น้องเอ้ยอุปสรรคก็ยังหลาย
โอ้
ไปสิฮอดจุดใดสิแวะจุดใดเนี่ยก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวนี้ก็ต้องได้กินข้าวก่อน
มันตกใช่ไหมเลย
ตกฝนตกแน่ ถ่าอยู่นี่
ถือพระบัตรอยู่
แต่พูดตัวมันแล้ว
เขาถือกับ
ก้อยเจียวเนาะ
ดูเท้าฟักมีว่าไว้กล้วยไว้ตองเนาะ
เพื่อเป่านี่
มาทุกคนกินข้าวนำกัน
เจอมีมอชี ครับ
ມັກຂໍ ມັກ บน
ทำมาสิกอดเออ
กินข้าวจำแจว
มาคือเราบ่ มาบ่เช้าในแถวเช้ายังเกาะ
เรา
เพื่อน
บ้านได้เลยบ้านเรา
ส่วนควาย
เราฮู้แบบ กระเทศะนะเมมอซีเราฮู้
จนความ ข้อยก็บ่ตั้งใจอะนะ
แต่ว่า เราสิสร้างข่อยเราก็บ่สร้างเลยเมีย ตามอันชาเราแสดงว่ามืดแหละ
ในพาเติงจัดการเนาะ กินข้าวกันไปกับแอนลมกันไปพี่น้องเอ้ยลมเรื่องยังบ่ลมได้เรื่องผู้สาวสำน้อย
เออพวกสาวใหญ่
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเขาปั่นข้าวไปนำแล้วก็สินั่งพักผ่อน
ให้ ก็ได้ครับ
แล้วก็สิเดินทางต่อ อุปสรรคเฮาในป่าก็ยังบ่ฮู้ว่าสิมีหลายหรือน้อย
มันได้ครับ
บางทีก็เจออุปสรรคหลายบางทีก็เจออุปสรรคน้อยหาก็ว่าบ่ได้
ยิน
ผีบ้าเห็นบ่
ยินกันเลยนี่ อย่ามันลายเถอะ
มาแล้วเคย แล้วปวดถ่ายสิมาอยู่ กินหมดท่านนี่
แม่เจ้า กินข้าวจำแจวพาในพานกินข้าวจำแจวแล้วบัดนี้ ไปหาของกินอยู่ข้างหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ถามไปเติมคอยเป็นไข่
เอาปั่นข้าวเช้าแล้วเขาก็จะนั่งพักผ่อนนิดนึงพี่น้องเอ้ย
ใช่สารพานปัดออกตื่นนี้
แล้วสิ เดินทางต่อบัดนี้ พุ่นแหละไปหาของกินอยู่หน้าพุ่นแหละ
เขาอกแล้วเมื่อคืนน้องเขา
บ่ปืบก็ยังตำลังให้พันใหญ่เพิ่นยังนำหน้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพันใหญ่เพิ่นก็ สิดักยิงเลย ในการเข้าป่าครั้งนี้ก็ทีมงานเฮาก็ยังขาด2คนพี่น้องก็คือ บ่าวแสดงแล้วก็บ่าวต้นพี่น้อง ส่วนเฮาได้มานำกันก็5คนกับพันใหญ่ ก็เบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หยังกินแน่ การเข้าป่าก็บ่แน่นอนพี่น้องเอ้ย ได้แน่บ่ได้แน่บางทีก็ยิงตามโชคโชคมาน พี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นเทียง เก่าของเขาเนาะอยู่ที่กลางป่าโอ้ เขาป่ามาหลายปีแล้วนี่นะ เป็นเทียงห้างพี่น้องเอ้ย ตะกี้เขาก็เฮ็ดสวนเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เทียงเนาะเป็นเทียงเก่านี่พี่น้องเนาะ โอ้มีดงมีชีวิตครบเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น อ๋อเป็นเทียงเก่าของเขาเจ้าเนาะของชาวบ้านเขาเนาะ เขามาเฮ็ดไร่มาเฮ็ดสวนอยู่นี่เนาะหลายปีแล้วสวนเก่าของชาวบ้านพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เขาก็บ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง อยู่ในกลางป่านะพี่น้องเนาะ อยู่ในกลางป่าพี่น้องเอ้ย เอามาเจอพี่น้อง เอาละทุกคนเลยเดี๋ยวนี้เขาก็เดินทางมาฮอดป่าใหญ่แล้วทุกคนเลย เขาก็ยังบ่ฮอด ที่พักเนาะ ต้องเดินทางไปเรื่อยๆฮอดหาหม้องพักก่อนว่าสิ จะอยู่ให้กินหม้องใดพี่น้องก็ไปเบิ่งนำกัน เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาก็ฮอดป่าใหญ่แล้ว เขาก็ทีมงานในพานใหญ่เพิ่นก็ นั่งพักผ่อนซะมีแฮงก่อน เพราะว่าเส้นทางยังยาวไกลพี่น้อง อุปสรรคหลายแต่ก็ยังบึ้นไปต่อแต่ว่าก็เซามีแฮงก่อนนิดนึงพักผ่อน เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาก็ฮอดมองอยู่มองนอนแล้ว เขาก็กินข้าวกินน้ำ กินได้ข้าวกินน้ำแล้วก็เสียงง่ายกันลัดแรงหาอยู่หากินบัดนี้ส่วนบ่เปิบก็นี่แหละสิใส่หมองแล้วก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำทาในพานใหญ่เพิ่นละ พานใหญ่เพิ่นก็สิไปลัดแรงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮานอนอยู่นี่เนาะ
แม่นอนอยู่นี่มาเนี่ย
นี่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ สินอนหมองนี้แหละมื้อนี้ นั่งพักผ่อนนอนหมองนี้แหละ
เออโอ้
แล้วก็สิแยกย้ายกันไปออกหาอยู่หากิน
ตู้ดัง
ในพานใหญ่เพิ่นก็สิไปลัดแรงพี่น้องเอ้ย
มันตู้ดัง เดี๋ยว
ฮอดแล้วหมองอยู่หมองนอนเฮาก็กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่พุ่นละ แยกย้ายกันหากินบัดนี้ ก็ติดตามลุ้นกันว่าสิมาได้บ่พี่น้องเอ้ยเอา บ่าวผู้ไทยในพานฮัด ก็ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เหลือแต่เฮา3คนบัดนี้กันในพานใหญ่
ออกได้นี่
ในพานใหญ่ก็สิออกคือกันบ่
โอ้
ว้าย
โหหักมือเลยนี่ น้อง เอ้ยจะหากิน
เอาพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็สิแยกย้ายกัน ในพันใหญ่เพิ่นก็สิไปละแรง ส่วนบ่ปุ๊บก็สิไปใช้หมองแล้วก็สิไปละแรงต่อเลยพี่น้องเอ้ย แล้วหาสิเลาะลงห้วยแล้วมื้อนี้เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ปุ๊บก็เสียนหมองก่อนใส่หมองก่อนใส่ไว้พี่น้องเอ้ย นี่ละหาสิใส่หมองนี่แหละนี่เฮาสิใส่หมองนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาใส่ปะไว้พี่น้องใส่หมอง เอาพี่น้องเดี๋ยวบ่ปุ๊บสิใส่หมองใส่ปะไว้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้าพุ่นละเฮาจึงได้ยามมัน เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ใส่ มอง ด่างแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้บ่าวปืบก็สิได้ย่างเลาะขึ้นห้วยพี่น้องเลาะขึ้นเทิงแล้วก็ ใส่อีกเล็กลังหนึงพี่น้องมองก็ หลังจากที่เราใส่มองแล้วก็ เลาะกับที่พักดังพื้นดังไฟทานพันเนี่ย เอาใส่มองนี่ลังหนึ่งเนาะมองเขาเนาะว่ายังเหลือลังหนึ่งเด้ เดี๋ยวบ่าวปืบสิใส่มองนี่แหละลังหนึ่ง ເອົາ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໃສ່ມອງເສັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາກໍເກັບຫອຍ. ຫຼັງຈາກເກັບຫອຍ ເຮົາກໍຊິໄປຫາຟືນຕໍ່ແລ້ວບັດນີ້. ໂສ້ງເສື້ອກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນປຽກໝົດແລ້ວ. ວ່າລົງໄປໃສ່ມອງແຕ່ມື້ກີ້ນີ້ ລົງນ້ຳ ໂສ້ງເສື້ອປຽກໝົດແລ້ວ. ແລ້ວກໍຊິໄປເອົາຟືນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ດັງຟືນດັງໄຟບັດນີ້ ຫາເກັບຟືນ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍໃບນີ້ເນາະ ຕົ້ນໄຜ່ນີ້ກໍເອົາໄປຕົ້ມກໍເປັນຢາດີກະເພາະຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດັດເອົາໃບມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄປຕົ້ມນ້ຳໃຫ້ນາຍພານເຕີງມັນກິນ. ນີ້ເດັດເອົາໃບມັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເດີ. ຄັນມີຍອດອ່ອນກໍແຮງຄັກ ແຕ່ວ່າຍາມນີ້ຄືຊິບໍ່ມີແລ້ວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປຕົ້ມໃສ່ນ້ຳເນາະ. ດຽວບ່າວປຶບຊິຕົ້ມນ້ຳໃຫ້ນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນ ນາຍພານເຕີງເພິ່ນ ເພິ່ນມັກກິນ. ເອົາມາລ້າງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາລ້າງໃສ່ນ້ຳກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົ້ມນ້ຳໃຫ້ນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນມັກໄດ້ກິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາຍພານໃຫຍ່. ເອົາພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ກໍດັງໄຟຕົ້ມນ້ຳແລ້ວແລ້ວ ບັດນີ້ບ່າວປຶບກໍຊິເອົາຫອຍໄປຕ່ອຍກົ້ນ ເພື່ອຊິແກງກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫອຍທີ່ບ່າວປຶບເກັບມາແຕ່ໃສ່ມອງນັ້ນແຫຼະ. ສີເພິ່ນກໍມາແຕ່ລະແລງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້
ເປັນຈັ່ງໃດ ໝານບໍ່?
ພໍໄດ້ກິນ <laughs> ໄດ້ນົກສາມໂຕກັບກະຮອກໂຕໜຶ່ງ.
ເອີຍ ໂອເຄແລ້ວ ພໍໄດ້ກິນຢູ່. ໂອ້
ນ
ນາຍພານສີແນ່ນອນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນົກເປົ້າເນາະ ກັບກະຮອກ
ນົກຫຍາ ໂຕຊ່ຳໜຶ່ງກ້ອຍນີ້.
ໂອ້ ໂອ້ ພໍໄດ້ເປັນອາຫານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໄດ້ແລ້ ໄດ້ແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ຖືວ່າໄດ້ກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ສີມືນາຍພານສີເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ນາຍພານໃຫຍ່ເຮົາກໍມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເລີ່ມ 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 ເລີ່ມປວມ
ຄືວ່າເປັນອັນນັ້ນເນາະ.
ຂີ້ຕົວະ ມີຄົນຂີ້ຕົວະຢູ່ບ້ານ.
ໂອ້ຍ ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບ່າວຕົ້ນກັບບ່າວຊາແດງຊິຕົວະ ວ່າຊິມາ ມື້ນັ້ນວ່າວັນທີ 18 ຊິໄປ ແຕ່ວ່າວັນທີ 19 ໄປພັກຜ່ອນກ່ອນ ວັນທີ 20 ກໍບໍ່ໄປອີກແລ້ວ ມັນບໍ່ໝົດຈັກເທື່ອຕິວັນທີ
ກໍອາຍພາເລື້ອຍໆເນາະ.
ມີແຕ່ວ່າຖ້ານາຍພານຮັດກັບມາ ບ່າວໄທມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງແດ່ກິນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາບໍ່ສີກໍມາແຕ່ການຂຽດການກົບ ແລ້ວກໍການປາ ພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ພໍສົມຄວນ. ບັດນີ້ເຮົາກໍມາຮອດໝ່ອງພັກໝ່ອງນອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີມງານເຮົາກໍພາກັນນອນໝົດແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອແຕ່ເຮົາກັບພັນສີ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວປຶບກໍຊິວ່າປິດໄວ້ແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ທຸກຄົນເອີຍ ເຈີກັນໃໝ່ໃນໂອກາດໜ້າ ແລະ ຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ສຳລັບມື້ນີ້ສະບາຍດີທຸກຄົນ.